คุณผู้ชมครับนอกจากตลาดแห่งนี้นะครับยังมีการขายของแล้วนะครับ ด้านในนะครับยังมีกลุ่มคนภายนอกนะครับที่เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ที่ตลาดแห่งนี้กันด้วยครับ จะน่าสนใจขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับกลุ่มคนนะครับที่เขาได้เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ภายในตลาดแห่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์นะครับมาจากที่ไหนครับ
ครับ อ๋อครับเราเป็นคนในเขตเนี่ยฝั่งธนเนี่ยครับนะครับอยู่ในเขตบางแคกันนะครับแล้วเราก็เห็นว่าที่เนี่ย
ครับผม
มีสิ่งดีของเขตบางแคซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในกรุงเทพ จริงๆแล้วเนี่ยมีสวนที่ร่มรื่นอย่างนี้ นะครับพอพวกเราทราบเราก็มาเยี่ยมเยียนนะครับเราพอเยี่ยมเยียนเราก็รู้สึกประทับใจมากเลยเพราะลุงจุกแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ที่เขา มาช่วยกันพัฒนาเขตนี้นะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะฮะเราก็เลยชวนเพื่อนๆ ที่ตามกลุ่มต่างๆนะครับเรามาทั้งกลุ่ม กองทุนเวลาที่เป็นกองเป็นกลุ่มที่ทำดีเพื่อสังคมนะกองทุนเวลาอยู่ไหนครับนี่ครับ
ครับผม นี่ด้านนี้ครับเชิญครับ
<laughs> นี่ครับ กองทุนเวลาก็จะ3 ชั่วโมงทำดีเพื่อสังคมนะครับ
อืมครับผม
เราก็รู้จักแล้วก็เชิญชวนมานี่น้องยูนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีกลุ่มแคนดูทีมนะครับกลุ่มแคนดูทีมนี่ครับ
ไหนเชิญด้านหน้าเลยครับ
กลุ่มแคนดูทีมนี่เป็นกลุ่มที่ทำดีเพื่อสังคมเหมือนกันนะครับ
ครับ
พอเรารู้จักกันแล้วก็เชิญชวนกันมานะฮะแล้วก็กลุ่มอารยะกลุ่มอารยะนะครับ
ครับผม อ๋อก็คือ
ด้านนี้ ครับ
น้องๆนักดนตรีนะครับ
นักดนตรีนะครับ
ครับผม
แล้วในกลุ่มอารยะก็มีชมรมดนตรีนะครับจากน้องๆม เทคโนโลยีราชมงคลนะครับสายยานะครับก็เป็นชมรมดนตรี
อ๋อ
เราก็เชิญชวนมาทำกิจกรรมทำดีกันนะครับในวันเสาร์ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ ก็ อยากเชิญชวน ทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับและเราก็ยินดีที่จะร่วมสร้างสีสันนะครับก็เชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในเขตนี้เช่นเดียวกันนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็นี่นะครับ คุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือ กลุ่มคนต่างๆนะครับที่เขาได้เข้ามาทำกิจกรรมภายในตลาดแห่งนี้นะครับเพื่อสร้างสีสันนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อทำให้สังคมของเรานะครับน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ
ใช่ ใช่แล้วครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของป้าลีครับสวัสดีครับป้าลี วันนี้ป้าลีนำก๋วยเตี๋ยวมาขายใช่ไหมครับขายดีไหมครับ
ขายพอขายได้ค่ะ
ครับผมแล้ว พวก วัตถุดิบต่างๆที่ป้าลีนำมาขายเนี่ยป้าลีทำเองไหมครับ
ทำเองเลยค่ะ
อืมแล้วอย่างเช่นผักเนี่ยครับเป็นผักในสวนใช่ไหมครับ
ผักต้องซื้อเขามาผักสวนยังไม่โตเลยค่ะ
อ๋อก็คือนำจากข้างนอกมาด้วยแล้วก็ในสวนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วป้าลีเข้ามาขายที่นี่ได้ยังไงครับ
ก็เนี่ยชุมชนอยู่ด้วยกัน
อ๋อก็คืออยู่ก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายที่เนี่ยก็คือเป็นอยู่ในย่านชุมชนนี้อยู่ในสวนนี้ก็เลยนำ
จ้ะ เป็นสวน ค่ะค่ะ
ของต่างๆเนี่ยมาขาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วป้าลีมาขายทุกเดือนไหมครับ
ทุกเดือนเลย
อืมแล้วป้าลีขายแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวค่ะ
อืมขายดีอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยมีคนเข้ามาเที่ยวชมเยอะไหมครับ
ก็มาเยอะ
อืมแล้วเห็นขายของเยอะขนาดนี้ป้าลีทำคนเดียวไหมครับเนี่ย
คนเดียวเลย
โอ้โฮ เดี๋ยวเรามาดู ลองดูว่าหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวของป้าลีจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอลองทำดูได้ไหมครับป้า
ได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลย จ้ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผักจะมาสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับเขาชิมกันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับป้าลีครับเริ่มแรกเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับกับก๋วยเตี๋ยวนะครับฝีมือผมเองวันนี้นะครับผม ราคาถ้วยละเท่าไหร่ครับคุณป้าครับ
20 ค่ะ
20 บาทครับ และสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้ป้าลีนะครับช่วยฝากร้านนิดนึงได้ไหมครับว่า ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจจะเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวของป้าลีเนี่ยมาได้ทางไหนบ้างครับ
มาได้สองทางมาทางรถกับทางเรือได้ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วร้านป้าลีตั้งอยู่ภายในตลาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่แวะเวียนมาที่นี่นะครับอย่าลืมเข้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวของป้ารีนะครับแล้วก็สามารถเนี่ยจะโทรนะครับได้ที่เบอร์ของคุณป้าวิไลได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาอยู่กันเป็นชุมชนครับมีการติดต่อสัมพันธ์กันนะครับดังนั้นนะครับหากคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่นี่ก็สามารถเลือกชมสินค้าต่างๆได้แทบทุกร้านเลยครับ คุณผู้ชมครับนอกจากของคาวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับเรายังมีของหวานครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของหวานครับสวัสดีครับพี่แอมครับ วันนี้นะครับพี่แอมนำของหวานมาขายเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ทับทิมกรอบจ้ะแล้วก็มีสลิ่มมีข้าวเหนียวแดงกับเผือกจ้ะแล้วก็ขนมกล้วย
อ๋อครับผมเห็นหลายอย่างอย่างนี้ทำกันกี่คนครับเนี่ย
สองคนกับลูกชายจ้ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวใช่ไหมครับทำมาแล้วก็นำมาขาย
จ้ะ
แล้ว ทุกอย่างเนี่ยพี่ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองจ้ะ
อืมเรามาพูดถึงไอ้ตรงขนมอะไรนะครับขนมกล้วย
ขนมกล้วย
อันนี้วัตถุดิบต่างๆนี่คือจากในสวนเลยใช่ไหม
ในสวนจ้ะมะพร้าวในสวนกล้วยในสวนจ้ะ
อืมแล้วก็นำมาทำใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วมาพูดถึงไอ้เจ้านี่ดีกว่าครับ
อา
ข้าวเหนียวแดง
จ้ะ
กับเผือกใช่ไหมครับ
เผือกในสวนจ้ะ
เผือกนี้ก็เป็นเผือกในสวนโอ้โฮน่าทานมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จ้ะข้าวเหนียวซื้อมา <chuckles>
ส่วนนี้ขายยังไงครับผม
กล่องละ20จ้ะ
กล่องละ20นะครับคุณผู้ชมครับแล้วเจ้าขนมกล้วยล่ะครับ
5 บาทจ้ะ
อืมอันละ5บาทใช่ไหมครับ
จ้ะอันละ 5 บาท
เป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้งแต่มาขายของที่นี่ขายดีไหมครับ
ก็ขายได้จ้ะ
อืม
คนเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ขายได้จ้ะ
ครับผมแล้วพี่มาขายที่นี่ได้ยังไงครับ
อ๋อก็เป็นเจ้าของสวน
อ๋อ
<chuckles> เป็นเจ้าของสวนที่นี่ค่ะ
อ๋อครับผมก็ถือว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันไปนะครับกับชุมชน
อ่า จ้ะๆชุมชนจ้ะ
ครับผม แล้วเริ่มมาตั้งขายตั้งแต่กี่โมงครับ
อ๋อเจ้าของสวนต้องมาเร็ว
อืม
6 โมงมาแล้ว
ต้องประมาณ6โมงนะครับแล้วพี่ขายไปจนถึงกี่โมงครับ
จ้ะ 6 โมงออกจากบ้าน ก็ต้องพอคนหมดก็เริ่มกลับจ้ะ
อืม
ประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 โมง
ครับผมแล้วเรามีการดูแลความสะอาดในเรื่องของอาหารยังไงบ้างครับอาหารที่เรานำมาขาย
ค่ะ ก็ต้องดูให้ดีอะค่ะ
อื ม
ความสะอาดต้องมาก่อน
ครับผม
จ้ะ
แล้วอย่างเช่นเจ้าเผือกเนี่ยครับปลูกยังไงครับผูกที่เผือกที่เรานำมาใช้ในการทำ
แล้วก็เอาหัวเล็กๆอะไปปลูกไปทิ่มดินไว้แล้วต้องรอต้องหลายเดือนกว่าจะ
ครับผม เราต้องดูแลยังไงบ้างครับ
ได้หัวใหญ่ ก็ต้องคอยหมั่นเอาดินขึ้น พอหัวเริ่มใหญ่ก็ยิ่งเอาดินขึ้นยิ่งใหญ่เอาดินขึ้นบ่อยๆก็ใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับผม
อ่า
แล้วน้ำกะทิที่ใช้นี่ก็คือจากมะพร้าวในสวนใช่
มะพร้าวในสวนจ้ะ
แล้วพูดถึงมะพร้าวครับมะพร้าวนี่เราจะต้องดูแลเขาไหมครับ
มะพร้าวก็ปล่อยธรรมชาติจ้ะ
ปล่อยตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับก็คือไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเพราะว่าเขาสามารถ
จ้ะ ไม่ต้องดูแลแต่ โตขึ้นมาเองได้
อ๋อครับผมแล้วเป็นสลิ่มเป็นข้าวเหนียวแดงเผือกหรือว่าเป็นทับทิมกรอบเงี้ยครับ
จ้ะ อา จ้ะ
อะไรขายดีที่สุดครับ
ก็ขายได้ทุกอย่างจ้ะ
อืม แล้วถ้าใครมาร้านพี่เนี่ยอะไรถือว่าเป็นไฮไลต์ครับ
น้ำมะพร้าวจ้ะ
อ๋อมีน้ำมะพร้าวอีกด้วยใช่ไหมครับ
น้ำมะพร้าวต้ม มีน้ำมะพร้าวต้ม
มีน้ำมะพร้าวขายอีกด้วยแสดงว่าที่นี่นี่ครบครันในเรื่องของอาหารต่างๆที่นำมาจากสวนใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่เน้นของในสวน
อ๋อครับผมแล้วน้ำมะพร้าวขายยังไงครับ
แก้วละ10 บาทจ้ะ
อืมกับบรรยากาศอย่างงี้นะครับถ้าได้ลองดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปด้วยนี่ถือว่า
อา
มีความสุขที่สุดเลยครับคุณผู้ชมครับ
จ้ะ
แล้วคุณพี่ครับ พูดถึงอาหารต่างๆเหล่านี้แล้ว มัน ขายได้ราคาดีไหมครับขายดีไหมครับ
ขายดีจ้ะ
อืม แล้วสุดท้ายนี้ขอให้พี่ฝากร้านนิดหนึ่งครับว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะเข้ามาเที่ยวที่นี่จะเดินทางมายังไงทำยังไงกันบ้างครับ
ก็ต้องติดต่อหัวหน้าชุมชนจ้ะพี่วิไลจ้ะ
อ๋อก็คือถ้าสมมุติเราต้อง
แล้วก็ดูป้ายจะติดป้ายเอาไว้จ้ะ
อ๋อจะมีป้ายติดตามทางนะครับ
ตามทาง
ครับผมว่าถ้าอยากทานอาหารเหล่านี้นะครับก็สามารถติดต่อคุณป้าวิไลได้เลยใช่ไหมครับ
แล้ว อา จ้ะแล้วก็ในเฟซบุ๊กเขามีจ้ะ
อ๋อคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นด้านล่างไว้นะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเข้าไปติดตามได้ที่ทางเฟซบุ๊กนะครับและมีเบอร์โทรศัพท์คุณป้าวิไลด้วยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาชมกิจกรรมต่างๆนะครับที่ตลาดแห่งนี้ได้จัดทำนะครับแล้วก็ชาวชุมชนแห่งนี้นะครับได้ร่วมกันจัดสร้างตลาดและนำของมาขายแห่งนี้นะครับรับรองได้ว่าถูกใจและปลอดภัยสะอาดอย่างแน่นอนครับ
อา อา อา
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่แอมมากเลยนะครับที่
ค่ะ จ้ะสวัสดีจ้ะ
มาพูดคุยกับเราในเรื่องของของหวานที่ได้นำมาขายขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของในตลาดแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับถึงเวลาชิมครับเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวฝีมือผมเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ขนมหวานนะครับของร้านพี่แอมเนี่ยจะมีรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ อืม โมตุนนะครับมีนุ่มมากเลยครับคุณผู้ชมครับหอมเครื่องเทศมากเลยครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะครับว่างๆนะครับแวะมานะครับอย่าลืม ลองชิมกันดูได้นะครับ อืม คุณผู้ชมครับหลังจากได้น้ำมะพร้าวอร่อยๆจากที่นี่ไปแล้วนะครับตอนนี้ผมมีความสุขมากครับกับบรรยากาศที่ร่มรื่นของสวนแห่งนี้นั่นเองครับและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับต้องการที่จะเข้ามาเที่ยวตลาดเที่ยวสวนแห่งนี้นะครับสามารถมากันได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่2ของทุกเดือนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับและตอนนี้นะครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับรายการปากตลาดครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เห็นไหมหนูบอกแล้ว ถ้าหนูไม่ได้ลวกเส้นอ่ะก๋วยเตี๋ยวชามนี้จะไม่อร่อย
เอาไม่ให้เดี๋ยวหมด
<laughs>
สดๆอ่ะ
หนูว่าตกอ่ะ